สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องการ์ตูนญี่ปุ่น มังงะ เนื้อหาจะมีอะไรบ้าง ไปเชิญรับฟังได้เลยครับ ความเป็นมาของมังงะ มังงะพัฒนามาจากการผสมผสานศิลปะ การวาดภาพแบบยูคิโยเอะกับจิตรกรรมตะวันตก ความพยายามของญี่ปุ่นที่จะพยายามพัฒนาตนเองให้ทันกับมหาอำนาจตะวันตกหลายๆรูปแบบ รวมทั้งการจ้างศิลปินตะวันตกมาสอนศิลปินญี่ปุ่นที่เกี่ยวกับองค์ประกอบพื้นฐานทางด้านศิลปะ เช่น เส้นรูปทรงและสี ซึ่งการวาดภาพแบบยูคิโยเอะนั้นไม่ให้ความสำคัญ เนื่องจากคิดว่าความสำคัญของภาพโดยรวมสำคัญกว่า อย่างไรก็ดี มังงะที่รู้จักในปัจจุบันได้เริ่มก่อตัวเป็นรูปเป็นร่างในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง หลังจากที่รัฐบาลญี่ปุ่นโดนบังคับให้เปิดเสรีภาพต่อมา ในศตวรรษที่ ยี่สิบ คำว่ามังงะเปลี่ยนความหมายเดิมเป็นหมายถึงหนังสือการ์ตูน อย่างไรก็ดี คนญี่ปุ่นมักใช้คำว่ามังงะในความหมายของหนังสือการ์ตูนสำหรับเด็ก ส่วนหนังสือการ์ตูนทั่วไปนั้นใช้คำว่าคอมิกส์ ซึ่งเป็นคำทับศัพท์ในภาษาอังกฤษแทน ในประเทศที่พูดภาษาอังกฤษนั้นคำว่ามังงะถูกใช้เป็นคำเรียกหนังสือการ์ตูนจากประเทศญี่ปุ่น ส่วนในประเทศไทยใช้คำว่ามังงะยังไม่เป็นที่แพร่หลายนัก ความหมายของมังงะ คำว่ามังงะแปลตรงตัวว่าภาพตามอารมณ์ ถูกใช้อย่างกว้างขวางเป็นครั้งแรกหลังจากจิตรกรยูคิโอเอะชื่อโฮกุไซ ซึ่งพิมพ์หนังสือชื่อโฮคุไซมังงะในศตวรรษที่ สิบเก้า อย่างไรก็ดีนักประวัติศาสตร์บางกลุ่มใช้คำว่ามังงะอาจมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่านั้น โดยมีหลักฐานคือภาพกิกะ แปลตรงตัวว่าภาพตลก ซึ่งเป็นที่นิยมในศตวรรษที่ สิบสอง มีลักษณะคล้ายคลึงกับมังงะในปัจจุบันหลายประการ อาทิ การเน้นที่เนื้อเรื่อง การใช้เส้นที่เรียบง่าย แต่สวยงาม เป็นต้น ลักษณะเฉพาะของมังงะ รูปในมังงะส่วนใหญ่จะเน้นเส้นมากกว่ารูปทรงและใช้แสงเงา การจัดช่องภาพจะไม่ตายตัวเหมือนการ์ตูนสี่ช่อง หรือการ์ตูนช่องในหนังสือพิมพ์ การอ่านมังงะจะอ่านจากขวาไปซ้าย ซึ่งตามวิธีเขียนหนังสือแบบดั้งเดิมของญี่ปุ่น เป็นที่น่าสังเกตว่าตัวละครในมังงะมักจะดูเหมือนคนตะวันตก หรือไม่ก็มีนัยตาใหญ่ ความใหญ่ของตากลายมาเป็นลักษณะเด่นของมังงะและอนิเมะตั้งแต่ยุคปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ซึ่งเทสึกะ โอซามุ ผู้เขียนเรื่อง แอสโตบอย ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาของมังงะในปัจจุบัน การวาดตาของตัวละครนั้นโดยเอาแบบมาจากตัวละคร การ์ตูนของดิสนีย์ อย่างไรก็ดี ไม่ใช่ว่านักเขียนการ์ตูนทุกคนจะวาดตัวละครให้มีตาใหญ่เสมอไป มังงะจะถูกแยกจากคอมิกส์อย่างเด่นชัดเพราะการเขียนเทคนิคการถ่ายทำภาพยนตร์ โดยผู้เขียนจะทำการเขียนภาพระยะไกล ระยะใกล้ ระยะประชิด เปลี่ยนมุมมองและตัดต่อเนื้อหาเรื่องราวอย่างฉับไว โดยใช้เส้นสปีดเพิ่มความเร็ว มังงะนอกญี่ปุ่น มังงะหลายเรื่องถูกแปลและจำหน่ายในหลาย ๆ ประเทศ อาทิ เกาหลี จีน สหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส เยอรมัน อิตาลี รวมถึงในประเทศไทย ธุรกิจมังงะเพิ่งจะมาเติบโตเมื่อไม่กี่สิบปีที่แล้ว โดยก่อนปี พอศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มังงะในไทยส่วนใหญ่ไม่ได้รับลิขสิทธิ์จากญี่ปุ่นและคุณภาพก็ไม่สู้ดีนัก หลังจากนั้นก็เริ่มมีบริษัทซื้อลิขสิทธิ์อย่างถูกกฎหมายและตีพิมพ์มังงะเพิ่มมากขึ้น ปัจจุบันมังงะได้รับความนิยมสูง ตลาดมีขนาดใหญ่และมีบริษัทแข่งขันอยู่เป็นจำนวนมาก โดยมีบริษัทที่สำคัญได้แก่ วิบูลย์กิจ สยามอินเตอร์คอมิก เนชั่น เอ็ดดูเทนเมนต์ ลักพิมพ์ และมีหนังสือการ์ตูนรายสัปดาห์ที่มีชื่อเสียงได้แก่ ซีคิด เป็นต้น ซึ่งทั้งหมดตีพิมพ์มังงะแนวโซเนน เป็นที่น่าสังเกตว่ามังงะในไทยราคาถูกกว่ามังงะในต่างประเทศมาก เนื่องจากมังงะในประเทศญี่ปุ่นเขียนจากขวาไปซ้าย เวลาที่มังงะถูกแปลเป็นภาษาอื่น รูปแบบจะถูกกลับให้อ่านจากซ้ายไปขวา อย่างไรก็ดี นักเขียนการ์ตูนหลายคนไม่พอใจกับการกลับภาพ และขอให้สำนักพิมพ์ในต่างประเทศพิมพ์มังงะให้อ่านจากขวาไปซ้ายเหมือนต้นฉบับในปัจจุบัน สำนักพิมพ์ต่างๆ ตีพิมพ์มังงะให้อ่านจากขวาไปซ้ายมากขึ้น เนื่องจากต้องการแสดงความเคารพต่อศิลปิน ผนวกกับเสียงเรียกร้องของนักอ่านมังงะ หรือไม่ก็เป็นเพราะไม่ได้รับลิขสิทธิ์อย่างเต็มที่จากสำนักพิมพ์ หมายถึงสำนักพิมพ์อาจไม่ได้รับอนุญาตจากบริษัทต้นสังกัดให้กลับด้านการ์ตูนให้เป็นซ้ายไปขวาได้ ประเภทของมังงะจะแบ่งตามกลุ่มเป้าหมายได้แก่ เด็ก โซโจ หรือเด็กวัยรุ่นผู้หญิง โชเนน หรือเด็กวัยรุ่นผู้ชาย โจเซ หรือผู้หญิง เซเนน หรือผู้ชาย มังงะที่มีชื่อเสียง โชโจ ได้แก่ นานะ มามาเลสบอย อูเทนะพลิกฟ้าตามหารัก เรื่องธรรมดาของเธอกับฉัน เสน่ห์สาว ข้าวปั้น สับขั้วมาลุ้นรัก โชเนน ได้แก่ ดราก้อนบอล เซนไซย่า ยอดนักสืบจิ๋วโคนัน สแลมดังก์ ซามูไรพเนจร วันพีซ นินจาคาถาโอโฮเฮ แขนกลคนเป็นทาส กินทามะ ครับเนื้อหาของผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ